คนสงขลาร่วมเฝ้าระวัง น้ำลดแล้วแต่โรคภัยยังคงอยู่ จากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ในหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลา ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมไปถึงด้านเศรษฐกิจที่ต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วน แม้สถานการณ์ปัจจุบันจะเข้าสู่สภาวะปกติ แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง คือโรคภัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อร่างกายและจิตใจที่มักจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่นี้ โรคฉี่หนู คือโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากการสัมผัสปัสสาวะของสัตว์พาหะ และมีการปนเปื้อนในน้ำหรืออาหาร โดยเชื้อจะเข้าสู่ร่างกายผ่านบาดแผล ซึ่งมักจะพบบ่อยในช่วงหน้าฝน หรือตรงบริเวณน้ำท่วมขัง อาการของผู้ป่วยจะมีไข้สูงฉับพลัน คลื่นไส้ อาเจียน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาการที่สังเกตได้ชัดเจน คือ ตาแดง และหากอาการรุนแรง อาจมีตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องเสีย หรือหายใจลำบาก หากปล่อยไว้นานๆ ไม่ได้รับการรักษา อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ โรคผิวหนังและเชื้อรา สาเหตุจากผิวหนังของผู้ที่ต้องลุยน้ำ หรืออยู่ในพื้นที่ชื้นเป็นเวลานาน มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคผิวหนังและเชื้อราเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่น้ำท่วมขังที่มีการปนเปื้อนจากเชื้อโรคและสิ่งสกปรกต่างๆ เมื่อผิวหนังแช่น้ำเป็นเวลานาน เกราะป้องกันผิวจะอ่อนแอ ทำให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราเจริญเติบโตได้ง่าย ผู้ป่วยจะมีอาการเป็นผื่นแดง มีอาการคัน แผลอักเสบ เป็นหนอง หากมีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้น ต้องรีบพบแพทย์เพื่อรับการรักษา โรคทางเดินอาหาร หลังน้ำท่วม แหล่งน้ำและอาหารมักปนเปื้อนเชื้อโรคจากสิ่งปฏิกูลและสิ่งสกปรกต่างๆ ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางเดินอาหารเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ดื่มน้ำไม่สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงไม่สุก หรือใช้ภาชนะที่มีสิ่งปนเปื้อน อาการของผู้ป่วย มีอาการท้องเสีย ถ่ายเหลวบ่อย คลื่นไส้อาเจียน มีไข้ เบื่ออาหาร หากมีอาการรุนแรง เช่น อาเจียนไม่หยุด มีไข้สูง หรือมีภาวะขาดน้ำ ควรรีบไปพบแพทย์ทันที ภาวะวิตกกังวล คือสภาวะที่บุคคลมีความกังวล หรือไม่สบายใจมากกว่าปกติ มักพบหลังเผชิญเหตุการณ์กดดัน หรือกระทบกระเทือนจิตใจ และเกิดความกลัวว่าจะเกิดขึ้นซ้ำอีก เช่น ภัยพิบัติ ความสูญเสีย หรือความไม่แน่นอนในชีวิต ผู้ที่มีภาวะวิตกกังวล หลังจากพบเจอเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ อาจแสดงอาการทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่น คิดมาก ใจสั่น นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย หรือรู้สึกกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายซ้ำ อาจพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าและภาวะเครียดเรื้อรัง จำเป็นต้องได้รับคำปรึกษาจากบุคลากรทางการแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อการรักษา ด้วยความปรารถนาดีจากเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสงขลา